โยนแล้วเรารับเงี้ยเหรอลูกเหรอ
เฮ้ยมันมีหนามนะลูก
เชิญครับชินจังลูก
เอ้า
นี่ นี่รอรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์หล่อหล่อไหนทำท่ารอทำท่ารอหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายราชานนท์เดชสูงเนินชื่อเล่นชื่อน้องชินจังครับ
ผมเป็นคนที่ชอบดู การ์ตูนเนาะ ชินจังอะครับเมื่อสมัยเมื่อก่อนนะครับผมก็เลยตั้งชื่อว่าชินจัง ปกติแล้วน้องชินจังนี่เป็นเด็กที่กล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าคุยถ้าเขาได้สนิทแล้วเขาก็จะเป็นคนแบบที่พูดเก่ง
เป็นเด็กที่ร่าเริงอยู่ค่ะชอบเล่นขี้เล่นดื้อด้วย ซน อยากลองทุกอย่างเหมือนเห็นเขาทำอะไรก็อยากทำ
ซนมากเลย
พาเขาเข้าสวน ก็พาไปวิ่งเล่นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับเขาเห็นพวกเราทำงานแบบมันสนุกสนานกันครับรับไปตัดไปรับไปก็หัวเราะสนุกสนานเห็นคนอื่นรับเป็นเขาก็อยากรับเป็นอย่างเงี้ย
คนเก่ง คนเก่ง
ชินจังอะเวลาเราไม่ให้เขาทำอะเขาจะโกรธ เขาเหมือนเขาไม่พอใจเหมือนแบบว่าทำนองว่าพ่อไม่โยนให้เขาก็ไปหาต้นอื่นไปหาคนอื่นให้เขาโยนให้แล้วพอเขาไม่ให้ทำก็โกรธไปนั่งร้องไห้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ตอนแรกเราก็ไม่กล้าให้รับเป็นห่วงครับแต่ว่าเขาอยากทำด้วยตัวของเขาเอง รับครั้งแรกก็มันก็จะ มีพลาดพลาดกันบ้างครับเขาก็ไม่ได้ถอดใจนะ ก็รู้สึก ภูมิใจนะครับที่ว่าอายุแค่หกขวบนี่ครับแต่มีความสามารถเทียบเท่ากับผู้ใหญ่คนหนึ่ง
น้องชินจังเป็นเด็กที่มีพลัง แล้วเขาอยู่ในวิถีแห่งชีวิตที่เขาเห็นอยู่ว่าพ่อเขาเองเนี่ยกำลังทำงานอะไรอยู่บ้าง และเกิดความสนใจ เวลาที่น้องเริ่มเกิดความสนใจขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณพ่อเริ่มจากระดับพื้น แล้วเริ่มจากในการโยนให้ไม่ให้เกิดการบาดเจ็บ ให้อยู่ในพัฒนาการของเขา คุณพ่อค่อยๆฝึกจากง่ายไปสู่ระดับที่ยากขึ้นยากขึ้น การที่พ่อฝึกเนี่ยเขาฝึกอยู่บนฐานของความปลอดภัยนะฮะอยู่ดีๆเขาจะปล่อยให้ลูกออกมาทำโดยที่เขาไม่ฝึกจากง่ายๆไปก่อนเนี่ย อันนั้นแหละที่มันไม่คำนึงถึงความปลอดภัย แต่วันนี้เขาคำนึงก็คือว่าฝึกจากง่ายๆก่อนจนในที่สุดเขาสามารถที่จะทำได้ ก็เลยสามารถทำในสเกลที่แบบที่เรียกว่าแม้แต่ผู้ใหญ่เองก็ทึ่งครับ
รู้สึกดีใจมากครับ จะมีการแบบนอนไม่ค่อยหลับบ้าง ตื่นเต้น ในความคิดผมคือว่าเขาไปเห็นคนเยอะๆแบบอย่างเงี้ย ผมกลัวว่าเขาแบบเขาจะเขิน เขาจะอาย เขาจะแบบกลัวเขาจะทำไม่ได้
เปลี่ยนจากทุเรียนเป็นลูกโป่งน้ำครับ ตรงนี้ยากกว่าทุเรียนตรงไหนรู้ไหมครับ ถ้าหากว่าเขากระแทกแรงไปเนี่ยเขาแตกนะครับ อยากจะให้รู้ว่าการรับเนี่ยยากหรือง่าย พี่โก้พี่หอยครับ
ครับ
เรียนเชิญครับทั้งสองท่านครับเชิญครับ
ได้สิฮะ
เชิญครับ
จ้า จัดการ อะไรเนี่ย
พี่ทำให้เขาดู
มานี่เลย ขอโทษครับขอโทษครับ เออขอโทษนะ ใครมีใครเป็นอะไรไหมครับ
เต็มอ่ะ
แต่ไม่เคยมีคิดเกือบได้ฮะ
เอ่อ
เหรอ เออ เหรอครับ จ้า จ้า เฮ้ย โอ้โหวิชาตัวเบา
ดีใจมากที่ว่าเขาทำได้
นะคะเขาเป็นเด็กดี เลี้ยงตัวเองได้
อยากเห็นน้องชินจังโตขึ้นเป็นคนดี แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ครับ แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วครับ